สวัสดีครับท่านสมาชิกพิราบแข็งแห่งรักทุกท่าน วันนี้วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์หกสิบครับ ก็เข้าคู่มาได้เจ็ดวันแล้วนะครับ เจ็ดวันนี้นกที่สมบูรณ์เนี่ยบางทีก็อาจจะ อาจจะไข่มาภายในเจ็ดวัน เจ็ดวันแปดวันเก้าวันนี่ถือว่านกปกตินะครับ ช่วงเจ็ดวันแปดวันเก้าวันเนี่ยแต่ถ้าห้าวันสี่วัน หกวันนี่ไม่ค่อยดีนะครับ หรือว่าเลยเก้าวันไปวันที่สิบเนี่ย ก็ ก็ไม่ชัวร์เท่าไหร่ ยิ่งเลยไปที่วันที่สิบเอ็ดวันที่สิบสอง เลยอีกแล้วไข่เนี่ยนกแสดงว่านกสภาพใช้ไม่ได้พ่อแม่นกพันธุ์ใช้ไม่ได้ ไม่สมบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้น นกที่เข้าคู่แล้วเจ็ดวันไข่แปดวันไข่เก้าวันไข่นี่ถือว่า ปกติ นะครับ อย่าไปตกใจ เท่าที่ผ่านๆมาที่มีประสบการณ์ในการเลี้ยงการฟักลูกนกมา พวกห้าวันสี่วันหกวันเนี่ยไข่ออกมาไม่เก่งหรอกนก มีปัญหาบางทีก็หาย พอโตขึ้นก็หาย มันออกมารูปร่างก็ปกติเหมือนนกทั่วไปแหละ นะความสมบูรณ์ก็เหมือนกันแหละ แต่ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไร ถ้าทรหดไม่มีความอดทนไม่มี นะครับ เพราะฉะนั้นนกที่เจ็ดวันไข่แปดวันไข่เก้าวันไข่นี่ ถือว่าปกตินะครับไม่ต้องไปตื่นเต้นไม่ต้องไปตกใจ แล้วเจ็ดวันไข่แล้วเหรอปกติเก้าวันบางคนไปคิดคิดมาก ครับ เพราะว่านกนี่บางตัวนี่มัน มันสมบูรณ์มากอ่ะ ไข่มันจะ สุกไวกว่าตัวอื่น อาจจะ คึก ป้อกับตัวผู้หรือว่าได้ยินเสียงตัวผู้อะไรพวกนี้บางทีก็ตั้งไข่แล้ว นะครับ ครับอย่างวันนี้ดูท่าทางตัวถ้วยที่สองลำปางเนี่ย ตอนนี้ก็ห้าโมงกว่าแล้ว อันนี้ท่าทางจากไข่นะครับสมบูรณ์จัด แม่จะหกแปด ครับ โอ้ โอ้ โอ้แน่แน่แน่ดู ส่วนนี้เป็นลูกนกใหม่ นกอินบรีดไว้พวกหัวด่างเนี่ย อินบรีดแล้วก็มาลองตีกับนกใหม่ด้วยกัน บรีดไม่งั้นแต่บรีดกันห่างกันหน่อยคนละสาย ลองมาตีดูเอามาเพาะดู นกใหม่หลายคู่ ไอ้นกใหม่นี่ก็จะใส่ห่วงเบอร์เดียวไม่เบอร์สามเบอร์สี่เอ้ไม่เบอร์สองก็เบอร์สี่ ส่วนเบอร์สามนี่เบอร์สามควบสี่นี่ต้องพิเศษหน่อย ต้องใส่คู่ที่มีผลงานแล้วนะ ส่วนจะเก่งหรือไม่เก่งมันก็อีกเรื่องนึง ต้องใส่คู่ที่มีผลงาน ส่วนคู่ไหนจะมีผลงาน มันก็อยู่ที่เจ้าของกรงแหละ ใครจะรู้ดีกว่าเจ้าของกรงเจ้าของสายพันธุ์เจ้าของนกนะครับ เราย่อมรู้เราสะสมมากี่ปี ใครจะให้ลูกยังไง นะครับ อยู่ที่กึ๋นของ เจ้าของนก ว่าของจริงหรือราคาคุยการเข้าคู่นะครับ ครับกรง DK0BANG0BON นี่ก็ เข้าคู่นี่ก็ให้กินถั่วลิสงนะครับ แต่การให้นั้นเราอย่าไปให้ใส่ในกระปุก ใส่รางให้กินตัวละสองสามเม็ดพอจำกัดหน่อย อย่าให้เยอะ ถ้าไม่ให้เลยนี่มันก็นกก็ไม่ค่อยจะสมบูรณ์ แต่การให้ถั่วลิสงต้องให้ให้เป็น อย่าให้ประเคนให้กินทั้งวันทั้งคืนมันก็ไม่ใช่นะครับ อ้วนเป็นหมูแล้วไม่ใช่นก ให้กินวันละมื้อถั่วลิสงยื่นเข้าใส่รางสั้นๆยื่นเข้าไป แล้วก็ให้มันจิกกินภายในเวลารวดเร็ว แล้วก็ชักรางออกมา ให้ตามกรงต่างๆ ทั่วกัน ดีครับนกจะสมบูรณ์ ยิ่งนกกกใกล้จะเจาะเนี่ย ถั่วลิสงเนี่ยให้ให้เต็มที่ไป ให้พ่อแม่ให้มันกินไปให้เต็มที่ตอนนั้นแหละพวกไอ้ อาหารที่เขาเรียกว่าน้ำนมอ่ะที่ใช้ใน สามสี่ วันแรกเนี่ย สมบูรณ์ลูกนกอ้วน ครับ ครับถ้าเชื่อก็ลองดูนะ ไม่ใช่คนเก่งแต่ก็มีประสบการณ์นะครับ พอที่จะทำให้ลูกนกสมบูรณ์ได้ แต่ส่วนแข่งจะ เก่งหรือไม่เก่งนั้นมันก็อีกเรื่องหนึ่งไม่เกี่ยวกัน นี่เราพูดถึงการดูแล ตามวิธีที่ถูกต้องนกจะแข็งแรงและไม่เป็นโรค ทำไมไปติดเชื้อไอ้พวกคอเอียงเข้ามาเนี่ยยาก เลี้ยงสะอาดสะอาดเนี่ยนกเป็นโรคยาก แต่โรคคอเอียงนี่คุมไม่ได้ ติดจากนกคนอื่นมาบางทีฟักมาไว้ที่กรงเราเนี่ยติดนกเข้ามาอีกพวกหยอด หยอดเชื้อเป็นเนี่ยอันตรายที่สุด เป็นตัวก่อวอร์ดเลย จะทำให้นกเป็นโรคคอเอียงไอ้พวกใช้ยาหยอด แนะนำถ้าจะใช้วัคซีนจะใช้ของ ซี พี เขาแหละ ขวดละสี่ร้อยที่คุณเหน่งเขาขายอยู่เนี่ยที่ ซี พี ฉีดได้สามสิบตัวอันนั้นชัวร์ ฉีดตอน แยกจากพ่อแม่มันขึ้นกรงเนี่ยดีที่สุดแข็งแรง นะครับ อย่าไปเอายาพวกผีบอกแนะนำให้ใช้อย่างนู้นอย่างนี้ไม่ไหว ยิ่งยาหยอดเนี่ยอันตราย เอายาไก่มาใช้ยานกเนี่ยมันคนละเรื่องกัน ซี พี เขาคิดค้นยานกพิราบ แต่เราเอายาไก่มาหยอด ไปกันใหญ่ โอเคนะครับ